โอ้ต่อต้อมจัดจูคอกอีแดงสิ่งเลยครับ นั่งโกดโจดไว้บานโอ้ยเบิดสภาพ
ไปบอกเซเว่นมันลงแน่นะเดี๋ยวจักบาท
เจ้าก็เฮ็ดให้มันคือจังได้เมียใหม่นี่เป็นหยังเมื่อยบ่เมื่อยก็ บืนบืนอย่างเดียวนี่เป็นหยัง
โอ้ยนั่นมันแนวพ่อบืนก็สิบืนอยู่เด้อพ่อ บืนที่บืนใส่เวียกตายเขาบ่ว่าดีเด้อโอ้ยสมเพื่อนมันแน่ว่าซั่น เฮ็ดแตะเวียกหลายว่าซั่นตายเลย
มันบ่ตายดอก
หึ
ยังสิตายอยู่ จูขอกพอดีนะครับ เดี๋ยวใส่จักหน่อยเพราะเดี๋ยวมันยกล้อเพิ่นว่าสิทวงหลังจักหน่อยให้หน้าเสือดๆจักบาท ออกโตยกล้อ
สิเต็มง่ายบ่หมู่ขนบ่ไปนั่งอยู่เทิงรถจะมาบ่หมู่ขนช่วย
คนจังได๋ มันคนสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปานเด้
อืม มาอันเปลืองน้ำมันเฮ็ดหยังถือว่าตัวมาขนไม้ช่วยก็บ่ขนโอ้ช่วยดีนะเจ้า
บ่ได้ว่าสิมาขนไม้ซอยไผนะ อันสิมักเฮ็ดเวียกปานเฮ็ดอยู่เรือนเจ้าของแฮ่งสิบ่ได้หลายซะบ่
เฮ็ดอีหยัง
แล้วสิตัดไม้ขายกันตั่ว
โอ้ยจะเบิ่งแล้วบ่ว่ามันเมื่อยส่ำใดสิไปตัดเฮ็ดหยัง
บ้าเอ้ยก็ตัดไปยามมื้อแลงตีหนึ่งก็ลุกมาขนติล่ะบ่มีแดด ไต้ไฟขนเอา
เดี๋ยวก็ว่าถึงยาอีกอย่างอีกแล้ว
เจ้ามันขี้ร้ายซื่อๆจักว่ากลางเว็นมันร้อนอยู่ พู้นเดึกๆพากันมาไต้ไฟคือกรีดยางนี่
เงียนนี่เนาะ
เออโอ้ยเที่ยหน้าอย่าสุมีหัวไว้สตัดผมซื่อ
โอ้ย บ้านข่อยเขาบ่ว่าแนวจังซี้เขาบ่ว่าเจ้าดูเด้เขาว่ามันถึงยา พี่จีก
กลางเว็นมันก็แดดติล่ะเฮ็ดไว้แหน่มันก็เมื่อยก็ได้เซามีแรงติเซาอยู่ห่ม
เอ้าเจ้าผัว
จั่งว่าบ้านข้อยเขาเฮ็ดกลางคืนกลางเว็นนอน
โอ้บ้านเจ้าขี้คร้านเลยพวกนอนเว้น
ไปกลางเว็นมันเป็นบ้านร้างแล้วเขาพากันนอนเนาะกลางคืนพู้น ห้าหกทุ่มก็เริ่มออกทำการแสดงละ
โอ้กลางคืนเขาก็นอนนำเมียตัวพ่อ สิไปเฮ็ดแต่เวียกอยู่หั่นมันสิได้ลูกจักเทื่อแต่พ่อเจ้านานได้ลูกเนาะ
ก็สิเอาเท่านี้ตั่ว
คือเฮ็ดเวียก
กลางคืนก็เฮ็ดเวียกกลางเว็นก็เฮ็ดเวียกคือกันล่ะเว้ย
เลี้ยงแนวใด
อืม เวียกแนวหมู่ว่าเฮ็ดกลางคืนเนี่ย
โอ้ เอาฮอดจนเว้นพุ่นบ่เยอะ
ฮ้วยเฮ็ดเวียกกลางคืนกลางเว็นก็เฮ็ดเวียกตั่วบ้าอีหลีตั่ว
โอ้ยสิสร้างเป็น
บ่เห็นซะบ่เด็กน้อยนักเรียนพากันไปรีสอร์ทมันก็ไปกลางเว็นตั่ว
โอ้ยบ่จัก
มันมาสิไปกลางคืน
ไปเห็นจั่งใดเห็นแต่สาวอยู่ข้านี่ขาวจั๊วะ
พ่อ สิเอาไปขายให้เจ้ทางใดก่อนนี่
หม้องใด ที่บ่มีผัวไป
ขาวๆงามๆพู้น
อืม ข้อยสิบ่
มาอีกบ่จ้าเขาบ่ถามบ่ล่ะ
เขาก็
มาอีกหนูสิปรับตาชั่งไว้ท่าจ้า
เขาว่าคือมาเว้นแท้ครับว่า ถ้าข้อยได้เป็นผัวเจ้นี่เจ้าไปคุมลูกน้องข้อยนี่
เดี๋ยวก็ไปคุมเจ้
ห่วย เจ้าสิเป็นผู้ขับแมคโครก็ว่ากันไป
เว้ยบ่บ่บ่สิไปสิไปหาให้ข่อยเฮ็ดเวียกยามให้ข่อยเป็นเสมือนซะ
ฮะ
เป็นเสมือนจังซั่น
เหมือนจั่งใดเจ้เป็นเนี่ย
เอ้าเขาเป็นเจ้เขาก็สิเซาตั่วข่อยไปเป็นเองเสมือน
เจ้าเลย ธุรกิจครอบครัว
นั่งข้างเจ้ปั๊บโลด
ข้อยก็สิไปหาเลาะซื้อไม้เข้าโรงงาน
โอ้ยพุ่นเจ้าไปซื้อมาอยู่พุ่นข่อยเฮ็ดเวียกกับเจ้แล้ว
โอ้เจ้าสิชั่วอีหลี
ซั่นตั่ว ผัวไปล่ะเจ้สิว่า
เจ้าเจ้าบ่คือดอกถึงข้อยบ่ชวนเจ้า <laughs> เจ้าสิเฮ็ดชาตินี่
โอ้หวังสูงสิไปเป็นเฒ่าแก่โรงไม้โรงไม้พุ่นบ่เย็น
ห่วย ว่ามันหนูตกชั้นกับหนู
มันบ่คือหัวหน้าเอ้ย
รถไถก็สิเซาได้ครับเด้อบัด
ได้ซื้อคลิปอีกอะ สิไปเป็นเฒ่าแก่โอ้ย
เป็นเบิ้นแล้วคันเขาเอา
เฒ่าแก่โรงไม้
ไปบอกแล้วเอาของไงดี
คันว่าไปเบิกไร่เบิกนาก็สิไปเป็นลูกเขยเขา
เป็นเบิดตัวใครเอา เมียหลายก็ก็ดีหลายอยู่เด้ เมียหลายพี่น้องก็หลายงามก็หลายเพิ่นว่าเจ้าก็ลองมีเมียไว้สู่บ้านมึงติล่ะ
เจ้ข้อยไปเฮ็ดหยัง สิไปเฮ็ดสวนอยู่คูบ้านซั้นบ่
ตัวพ่อ
บ่มีเวลาได้โคมแหล้วคันปาน หดตัวนี้แล้วก็ไปหดตัวนั้นสวนผักชีบ่ได้หดจักเทื่อเนี่ย
โอ้ยสิเฮ็ดแต่สวนผักบัวนำบ่
บ่ได้หดสวนผักชีแหล้วสิไปสวนนั้นสวนนี้
อืม
คือบ่เอิ้น ลูกศิษย์มาขนไม้ช่วย
โอ้เขาฮอดบ่โทรหา
นี่แหละ อาจารย์จั่งใดเนี่ยเบิ่งใกล้
เวียกเขาบ่แม่นคนสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปาน
เขาเขาว่าเอาเข้าใกล้ๆเสียงจั่งชัดแจ๋ว
อืม
โอ้ยมันบ่ได้อยู่ใกล้ปานนั้นเจ้าก็เบิ่งแหน่ตินี่นี่เอ้าเบิ่งแหน่นี่
บ่บ่บ่
นั่นขนาดข้อยถ่ายเลาอยู่ไกลๆยังอยู่บักไกลหนึ่ง
โอ้ โอ้ย อย่าสิมาหาบ่นได้นะเว้ย
หูวนอิหยัง
โทษแฮงกูหายอยู่ บ่ยังหา
พู้นสิถอดเกิบนั่งเด้บาด
นั่งตัวพ่อโอ้
วางแผนแล้วบ่
ฮะ
สิเฮ็ดจั่งใดข้อยจั่งสิได้เป็นเฒ่าแก่
จังว่าคิดอยู่
ก็ญ้อนเอาไม้ไปขายเอาไปสามทุ่มสี่ทุ่มตั่วนี้
ก็สิไปย่องว่าเลางามมาแล้ว มันต่อยไปต่อยมาเกิดแล้วหลงคารมข้อยเฮ็ดจั่งใด
เศร้าทรงบ่คือเว้ย
บ่งาม
ทรงบ่คือเฒ่าแก่ เฮียต้อม เฮียต้อม โอ้ยบ่คือบ่คือ
อ้าว ข้อยไปขับรถพ่วงส่งไม้อยู่ลาวไปเอาเมียลาวอีก
เอาอีกแล้ว เขาส่งไปลาวพู้นตั่วบ่เย็น
อืม
วันเขาส่งไปภาคกลาง
ส่งอยู่ไทยมันถูกว่าซั่นเขาจงส่งออกลาวอย่างเดียว
เจ้าคือบ่แก่ไปขายลาวโลดซั้น
บ่ข้อยย้านเขาบ่ได้มา
ใช้เงินลาวเด้
ผู้สาวหลายเดะอยู่ลาว หาเงินได้แหน่ก็เอาไปให้เขา
สิบ่ได้มาห้วยสิบกว่าล้านอยู่เด้อแก่ไปรถหนึ่ง
หึ
ไปขายลาวได้ตั่วสิบสี่ล้าน บ้า ไม่รถละสิบสี่ล้าน
ดำหน้ามือละแสนหาเว้ย
สิเอาเงินไปไว้ไสหัวหน้าโดย
<laughs> สอบใส่ ขึ้นบ่ขึ้นบ่
หมื่นหนึ่งนี่มันห้าล้านเด้ เราลวงไปได้ ไอ้มื้อละห้าล้านแล้วแก้ไม่ไปขายก็ได้ หมู่บ้านได้ห้าล้าน
อีหยังหมื่นหนึ่งห้าล้าน โอ้ย บ้าอีหลีตัวนี้มันบ่แม่น
อืมบ้า
หมื่นเฮาสิห้าล้านเคยแม่นบ่
ตอนคนมาซื้อรถนั่นแหม ข้อยซัวอยู่คันข้อยจื่อบ่ผิด
เดี๋ยวนี้มันเท่าใด พันหนึ่งต่อสองบาท เดี๋ยวนี้ดิ
บ่จักข้อยบ่ได้เรียนหนังสือ
มัน
มันลอย
มันเด้งขึ้นอีกล่ะ
ลอยละ ลอยละหาหมื่น
ร้อยละห้าหมื่น
อืม
แม่นอยู่บ่
ดำหน้ามือละแสนหา
เออแม่นเดี๋ยวนี้
ไม่ เงินไทยหมื่นหนึ่งไปขายเป็นเงินลาวดอลลาร์ปานใด ก็ห้าล้านตัวใด แม่นอยู่บ่
สิขายรถนี่สิขายเป็นหมื่นบ่
สองคัน เมื่อวานได้หมื่นอยู่ดิ คือไม่ก็ได้แต่กำไรทุนบ่ได้อยู่
เออเขาค้าขายเขาเอากำไรตัวไผพาเอาทุนบาทหรอบ่
นั่นละแต่ว่าก็ได้แต่กำไรทุนบ่ได้อยู่
อืม เอาแต่กำไรนะเว้ย
จักหน่อยยางรถหล่นก็บ่มีเงินเปลี่ยนยางแล้ว
ไปขอนำเจติ
โอ้ก็สิขอแนวอื่นแหน่นำบ่
เอารถเรามาใส่รถ
แม่นแหละเอาบักแอวอ่อนเขามาขึ้นรถ
บ่เอาคนนำขึ้น
โอ้เคยเฮ็ดกับสร้างบันอยู่เด้อขึ้นใส่สิบล้อ บ่พอเฮียนสองมื้อจังเต็ม
โอ้
มันบ่ไหวเลยพอมันก็ตัดนำทางแบบเจ้าตัดอยู่พุ่นล่ะ แต่ว่ามันขึ้นบ่แล้วติ
อู้น้ำมันก็ออกเบิดแล้วเว้ย
ที่จะตัดหน้าฝนนี่แหล้วตัดหน้าฝนนะครับตัดมื้อหนึ่งตัดไปเลย บัดมื้อรุ่นก็ไปขึ้น
สิบล้อมันสาม
อู้น้ำเปล่าอยู่เลยพุ่นติ
คักแล้ว
ตัด
บ่แล้วเว้ย
ตัดไปเลยอู้จะจะมาไกล
เที่ยวเดียวเท่านั้นตัว
ขึ้นภูพานบ่
อืมพู้นแหล้วภูกระดึงเขตเมืองเลยพุ่นแหล้ว
อู้เฒ่าห่านี่ไปฮอดเลยอยู่
เขาแก่ขี้ไก่มานะบัดขาเมื่อเขาสิแก่ไม้ยูคาเมื่อ้
โอ
ก็ขึ้นให้เขา
คันเขาแก่มายุ่งตำรวจจับเด้
บ่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยจับดอกเขาตีตาตัว มีทะเบียนบ้านคือคน
แม่นบ่ มันบ่มีติแม่ยุ่งก็ได้มีแต่ชื่อมัน เขาเอาเบิดอะ แต่เหนือจังว่าเขาแก่อยู่ข้างคันเขาแก่มายุ่งตำรวจจับ
แก่ไม้ยูคาก็สิจับอยู่บ่จักแหละ
บ่จับดอก
มันขี่ไปบ่ถูกหอมมันซื่อๆ
บ่จับขันบูดัน
กินแม่น้ำโคกเชื่อสู้กิน
แพงว่าจะกินซะ
โอ้ยบ่บอกเพิ่นกินอยู่ดอกจักหน่อยคันมากินเจ้าสิบ่ได้กินบ่แม่นหยังดอก
เขามากินแนวใหม่ได้
โอ้ย อีก
เมื่อย
สี่มื้อครับอยู่นี่สี่มื้อ แล้วเราก็จูด ใบจูดเบยให้เขาให้มันแปลนให้เขา
ปวดนะ
มันบ่ใหม่ดอกตอมัน
สื่อค่าเด้เขาบ่ได้มารับจูบใบเด้
โอ้ยขีดใส่แล้วก็หนีส่วนตัวมันสิเป็นหยังอิหยัง
บ่
สิไปเวียนให้เขาสมบ่เย็น
ส่วนเด้
เดี๋ยวค่อยจูดให้
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเอาติไม้ก็เอาหนีเบิดบ่เหี้ยง หอบไปดังไฟงัวมื้อละล้อสองล้อก็เบิดเองตัว <laughs> สิยากมันบ่
คิว
หอบนี้หยังมันเป็นปุ๋ยอยู่นี่
ต้องฝนเล็งๆจังเขามาตัดจังม่วน
หึ
คือสิ น้ำ
ว่านบ่เขามาเลย
คือคืออยู่นี่
สิพายเรือเนี่ยมาเอา มันเป็นดินบ่มเบียมบ่มเบียมเป็นขี้ตมแม่น้ำแม่น้ำก็ไหลมาอาบ
แต่ว่าแถวบ้านข่อยฝนเล็งๆเด้เขาจังมาหาเหมาใหม่
เอ้า
เอาใส่รถอีแต๊กถอยออกมาแหม
ไปเลย
ก็เฮ็ดถูกเฮ็ดยากเพิ่นก็ไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่เขาวะ แต่ข้าวแล้งๆมันสิตายยังจะบ่มาเหมา
มันง่ายโพดมันสำบายโพด
กินกินง่ายหมด
อืม
นี่จักหน่อยนี่นี่ฝนเล็งๆฝนกำลังสินี่
บ่เลี้ยงดอกมันแล้งปีนี้
น้ำกำลังท่วมโคกนี่ก็มา
ปีนี้มันแล้ง
ไปไปฟ้าวไปหาเฮ็ดใส่แรงงานผู้เฒ่าโอ้
อ่ามันจมบ่ไม้บ่ขึ้นซอยมันมาจมให้อยู่นี่
บ่ขึ้นแล้วบัดได้เงินน้ำเจน้ำเจอมาบ่ว่าสิ
โอ้น้ำหน่อยเบิดอ่ะ
แบ่งสิเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งแหน่พุ่น
น้ำแตกเลยรถกัน
แล้วเด้อ
หดเตี่ย
ฮะ
ข้อยเหี่ยวหดอยู่ว่าจะเคิงจังใด
บ่บ่บ่
เพิ่มน้ำตัว เขาสิว่าอยู่บ่ของตัดยามฝนเนาะ ฝนก็สิตกใส่ตัว มันสิจักซั่นบ่ <laughs>
เอฟซีมันขึ้นใหม่ซอยนี่
เอิ้น เอฟ ซี ต่อต่ำมาขึ้นไม้ซอยนี่ครับผู้ใดอยู่แถวนี่หลายอยู่เด้
ไปนอนมึงเฮียน
แถวตะการตะเกิน เบิ่งที่ล่ะนั่น สันทอโพ่นเพิ่นเพิ่นถือกี่ดีทอของเจ้าของนี่
โอ้ยงามันหลายมันหนักข่อยแฮ่งจักควมกว่าหมู่เอาเฮ็ด้ให้เพิ่นเฮ็ด
โอ ย
ส่วนใหญ่เขามาสิเอาเจ้าก็เบิ่งติมัน ปลายงามันหลายมันหนักเนาะไป มักใบหนักนั่นหนักนี่แหน่
ขี้ร้ายคักใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดดนซื่อๆ เดี๋ยวสิคุ้มงานอีกครับมื้อนี้กั้งห่มละ
เป็นบ้าบ่ยืนเว้าอยู่ผู้เดียว
เพิ่นเอา